สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่สนามเอื้ออาทรบางโฉลงนะครับ วันนี้ myanmar นะครับ ไม่สวมรองเท้านะครับเจอกับ เจ้าของสนามครับเอื้ออาทรบางโฉลง ตอนนี้สกอร์ อืมยัง ต้นๆอยู่นะครับ เท่าไหร่ครับสองหนึ่งหรือเปล่า เว้ยเว้ยเว้ย ดูลูกเสิร์ฟของ myanmar นะครับ เสิร์ฟสปินโอ้ย เสิร์ฟสวยงามมากครับเสิร์ฟสปินหมุน ลูกหมุนหารับยากตรงนี้ ได้แต้มนะครับ สามสองนะครับลูกลูกเสิร์ฟ myanmar สปินลูกนี้ โอ้ยแค่ได้แต่ว่าออกนะครับเสียดาย สองสาม ลูกนี้แลกข้ามนะครับน่าจะแลกข้าม สามสามฮะ เจ้าถิ่นได้เสิร์ฟมา myanmar ตั้งด้วยหัวลูกนี้ ปาดโอ้ย ปาด แรงมาก ดูลูกเสิร์ฟ myanmar นะครับรองเท้าไม่ต้องใส่ครับรองเท้าไม่ใส่นะครับ สไลด์เข้าไปลูกนี้ ปาดโอ้ หมูบา เจ้าถิ่นได้เสิร์ฟครับ สามสาม เสิร์ฟเข้ามา myanmar รับด้วยหัว ยังได้ครับ แก้ไปเบาๆลูกนี้ เหนียวครับเหนียวลูกนี้ โอ้ มีฟุกนะครับลูกนี้ฟุกปิ้นเลยนะครับลูกนี้โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับเหนียวมากลูกนี้ เปลี่ยนส่งทาง myanmar ได้ส่งครับ ดู myanmar เสิร์ฟนะครับไม่ต้องใส่รองเท้าแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจะได้มีคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมนะครับ สามต่อสาม myanmar เสิร์ฟเบาๆลูกนี้ลูกหยอด วันนี้เจ้าถิ่น เตะไม่ข้ามโอ้ย ลูกนี้ ไม่เต็มนะครับ แต้มขึ้นแล้วนะครับเป็นสี่ต่อสามนะครับ เรามาดูลูกเสิร์ฟ myanmar นะครับ ดูไม่ต้องใส่รองเท้าหมุนสปินก็ไปโอ้ยลูกนี้โอ้โหลูกหมุนครับลูกนี้หมู ปาดโอ้สวยงาม กล้องอยู่ไหนกล้อง เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับทางเจ้าบ้านได้เสิร์ฟนะครับสามต่อสี่ myanmar นำอยู่หนึ่งแต้มครับ เจ้าบ้านเสิร์ฟมาลูกนี้ myanmar รับด้วยหัว ลูกนี้ ปาดโอ้ลูกนี้ โอ้โหลูกปาดเหมือนกับ เหมือนกับใส่กระบอกปืนเลยนะครับตรงนี้ มาดูลูกเสิร์ฟของ myanmar นะครับ มาดูลูกเสิร์ฟ myanmar นะครับดูรองเท้าไม่ต้องใส่นะครับ ปิ้นเบาๆหยอดเบาๆลูกนี้รับหลังเท้ากระชอกโอ้รับยากครับลูกนี้ ก็ปิ้นไปเบาๆนะครับรับหลังเท้า โอ้โหเป็นลูกเสิร์ฟแบบง่ายๆเลยนะครับ หลังเท้า สไลด์ไปเบาๆลูกนี้ โอ้หมูปาดได้สวยนะครับเจ้าถิ่น ก็ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ตอนนี้ทางเจ้าบ้านตามอยู่นะครับ สามต่อห้าเจ้าบ้านเสิร์ฟมาตั้งด้วยหัวลูกนี้ โอ้ ตอนนี้ myanmar มาจากไหนครับผมโทษครับ จากไหนนะมาจากไหนนะ ฮะ นิคม เวยเวยเวย myanmar ตั้งขึ้นได้สวยลูกนี้รับนี่ เหยียบกลางสนามเหยียบยอดแล้วก็ลูกนี้ ลูกเดียวโอ้โหตั้งลูกเดียว โอ้ดูดิ มีแพ็คเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังแต้มกันอีกทีนะครับตรงนี้เจ้าถิ่นเสิร์ฟก็มา myanmar ปาดโอ้ลูกนี้ ลูกออกแล้วนะครับแต่ว่ารับนะครับ แล้วก็ถือว่าเสีย มาลูกเสิร์ฟ myanmar นะครับรองเท้าไม่ใส่นะครับผมนะฮะ ตุยห้าต่อสี่นะไม่ห่างนะครับนำมานำไปหนึ่งแต้มนะชิดเข้าไปตรงหน้า ลูกนี้ หมู ยังคอยได้นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับสี่ต่อห้า เจ้าถิ่นได้เสิร์ฟนะครับ เจ้าถิ่นได้เสิร์ฟ จิบโยงหลังลูกนี้ตั้งด้วยหัวลูกนี้ โอ้โหลูกนี้ โอ้ยไปกินอะไรมานะเหยียบแรงแรง เดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยนะครับทำไมกินไปกินอะไรมาถึงเหยียบแรงมาก myanmar นะครับ ดูลูกเสิร์ฟไม่ใส่รองเท้านะครับ บินเข้าไป โอ้ เวยเวยเวย สี่ต่อห้านะครับเจ้าถิ่นตามไปหนึ่งแต้มโอ้ติดเน็ต มาดูลูกเสิร์ฟ myanmar นะครับ ชิดไปเบาๆ เจ้าถิ่นตั้งขึ้นลูกนี้ ปาด ดื้อยาโอ้ ออกโอ้ย มาดูลูกเสิร์ฟ myanmar นะครับ โอ้ยถ้าเป็นเราก็เจ็บเท้าแล้วครับไม่ใส่รองเท้านะครับ myanmar เสิร์ฟ เป็นไปเรานี่นี่เปิดไซด์ด้วยนะครับ โอ้เกือบอยู่นะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับตรงนี้ทางเจ้าถิ่นได้เสิร์ฟครับ สี่ต่อหก ลงครับลูกนี้ตะกร้อดีครับ ห้าต่อหก นำมาแต้มเหมือนเดิมนะครับ เจ้าถิ่นไล่มาเวยเวยเวยนะครับลูกนี้ เวยเวยนะครับ มาดูลูกเสิร์ฟ myanmar นะครับ เสิร์ฟเบาๆลูกนี้ลูกหยอดโอ้แปะหลังเท้า โอ้ไม่ข้ามนะครับลูกนี้ชิดเบาๆ เจ็ดต่อห้านำมาสองแต้มเหมือนเดิมแค่หยอดลูกนี้ โอ้ซันแบ็กก็ไม่ข้ามนะลูกนี้ เจ้าถิ่น ตามมาอีกสามแต้มนะครับเจ้าถิ่นตามสามแต้มนะครับตรงนี้ สิบสองแต้มเกมนะครับ นะ myanmar เซิร์ฟ โอ้โห ลูกล้นนะครับตรงนี้ เจ้าถิ่นได้เสิร์ฟนะครับ เจ้าถิ่นเสิร์ฟ ตามไปสามแต้มนะครับ มามาตั้งด้วยเข่าสวยงามมากลูกนี้ ปาโอ เป็นลูกเป็นลูกเหยียบหน้าเน็ตนี่แรงมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์ดูนะครับว่าไปกินอะไรมาฮะเสิร์ฟแรงมากเลยครับเออเหยียบแรงมากครับ หลังเท้ารองเท้าไม่ต้องใส่นะครับลูกนี้หมูตั้งขึ้นเจ้าถิ่นตั้งจะซันแบ็ก โอ้ตามไปได้ยังตามได้ลูกนี้ ข้ามหัวแค่มาดีดาบสองโอ้ยดาบสองไม่ได้ติดเน็ตนะครับโอ้ยเจ้าถิ่น เจ้าถิ่น โอ้ย ลูกนี้ สวยสวยงามๆเลยฮะลูกตั้งสวยงามนะฮะ ยังมันนะครับลูกนี้มันมากนะครับเจ้าถิ่นตาม สี่เม็ดเลยนะครับ นี่ดูทิศครับมา
แฟนหน่อยพี่ภู พี่ภูก็ได้เมียพม่ามาน่ะแสดงว่าน่ะ
เก้าต่อห้านำไปสี่แต้มนะครับโอ้โหเสิร์ฟ เบาลูกนี้หมู โอ้เกือบอยู่นะครับลูกนี้ เจ้าถิ่นตามไปสี่แต้มเลยนะครับผม ปักดูหัวลูกนี้ดูลูกเหยียบ โอ้โห แรงมากๆเลยนะครับนี่เป็นลูกถนัดของเขานะครับทาง myanmar ลูกปาดหน้าเน็ตเหยียบหน้าเน็ต แรง
ใจครับไฟเพิ่มพร้อมนะ จัดไฟเพิ่นน่ะ
มาดูลูกเสิร์ฟนะครับ เก้าต่อห้านะครับ myanmar เสิร์ฟนำไปสี่แต้ม ไปโยงไปหลังเลยลูกนี้ ปาดโอ้โหสวยงาม เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ ห้าต่อเก้า ลูกนี้ myanmar แป๊กเองนะครับผมเวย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  เป็นหกต่อเก้า หกต่อเก้าเจ้าถิ่นได้เสิร์ฟ เจ้าถิ่นเสิร์ฟมาหยอดมาหน้าเน็ตลูกนี้ ตั้ง โอ้โห เตะลูกนี้ไม่เคยเห็นเลยครับลูกนี้ ลูกนี้ไม่เคยเห็นนะเตะลูกยังไงนะครับ เป็นลูก เก้าต่อหกครับ myanmar ได้เสิร์ฟ myanmar เสิร์ฟแป๊ะหยอดเบาๆลูกนี้อ๋อรับลูกหยอดแตกแล้วครับ ลูกเสิร์ฟดีมากเลยครับลูกหยอดรับหลังเท้าแตกนะครับ myanmar ได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟมา ไล่ซ้ายลูกนี้ โอ้ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เจ้าถิ่นได้เสิร์ฟ ตอนนี้สิบสองแต้มเกมนะสนามเอื้ออาทรบางโฉลงครับ เจ้าถิ่นกับ myanmar นะครับ จากในหัวตรงนี้ลูกเตอเจอลูกเหยียบแล้วโอ้ เขาเรียกว่าลูกประกายคิกลูกนี้ฮะเหยียบหน้าเน็ตนะครับลูกประกายคิก เดี๋ยวเราจะฟังจาก เวยเวยครับเวย เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เราได้ยิน แต้มไม่ชัดนะครับ โด่งเข้ามาลูกนี้ตั้งด้วยหัวไปหน้าเน็ต โอ้ตวัดเลยนะครับลูกนี้ โอ้โหเกือบไม่ข้ามตรงนี้ โอ้ ก็ได้เจ้าถิ่นแก้ตัวมาได้นะครับ หกต่อสิบนะครับผม myanmar นำไปสี่แต้มเหมือนเดิม โอ้ ดู myanmar เสิร์ฟครับ เสิร์ฟชิดลงหน้าเน็ต ลูกนี้เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นเตะโอ้ โอ้โหลูกนี้ ถ้าอยู่หน้าเน็ตคือไม่เหลือนะครับ myanmar คนนี้นะเสิร์ฟแรงเหยียบแรงนะครับ สิบต่อหก เหลือสองแต้มเกมนะครับชิดไปลูกนี้ ตั้งขึ้นลูกนี้ โอ้ปาดได้ดีนะครับเจ้าถิ่น หกต่อสิบ ฟาวนะครับ เจ็ดต่อสิบนะครับเหลือ ตั้งโดยหัวคุณลูกนี้ลูกเหยียบ โอ้โหเหยียบซ้ายก็ได้ขวาก็ได้นะครับ ถนัดทางซ้ายทางขวาเลยนะครับลูกเหยียบ
သူကပြောနေပြီပြောလို့အဲ့လိုကိုလိုကလိုင်းပြောညလွတ်လွတ်မှမသိဘူးငါချင်းတော့ဝင်နေပြောနေပြီ
มาดู myanmar เสิร์ฟนะครับ myanmar เสิร์ฟ โอ้ไม่ข้ามนะครับตรงนี้ เวยเวยเวยนะครับลูกนี้เป็นเสิร์ฟ สิบต่อเจ็ดนะฮะ myanmar ได้เสิร์ฟครับ myanmar เสิร์ฟ ชิดเบาๆลูกนี้โอ้โหเกือบไม่ข้ามแล้วลูกนี้แค่ชิดนิด โอ้ออกนะครับ เวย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  น่าจะได้แต้มเดียวเกม แต้มเดียวเกมเปล่าครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับผมเหลือแต้มเดียวเกมนะครับ อ่ะแต้มเดียวเกมครับ สิบเอ็ดต่อเจ็ดชิปเบาๆหยอดลูกนี้ตั้งขึ้นได้ปาดไหมได้เตะโอ้โหใช้ได้นะครับลูกนี้ เตะแก้มาได้ครับได้เสิร์ฟ เจ้าถิ่นได้เสิร์ฟมาครับ เสิร์ฟไล่ซ้ายมาตั้งด้วยหัวลูกนี้ลูกดูลูกปาด โอ้โห myanmar คู่นี้เราเพิ่งเจอนะเราเพิ่งเห็นนะครับผมมาเยี่ยมสนามเอื้ออาทรบางโฉลงนะครับมาดูลูกเสิร์ฟ myanmar ครับ ชิด หยอดซ้ายหยอดขวานะครับ ปาดไม่ข้ามนะครับผม โอ้โหแต้มเท่าไหร่สิบ อ๋อสิบสามแต้มเกมนะครับสิบสามแต้มเกม สิบสองต่อเจ็ด สิบสองต่อเจ็ดนะครับ เม็ดเดียวเกมไหมครับได้เกมไหมลูกนี้เกมไม่ชิดไปตรงกลาง ลูกนี้ตั้งขึ้น ได้เตะโอ้โห เจ็ดต่อสิบสองชิดมาตั้งด้วยหัว ปาดไปนาเน็ตโอ้โห ตั้งขึ้นโดดขึ้นไปเหยียบเฉยเลยครับลูกนี้ลูกห่างตัวนะครับ ความคล่องตัวของ myanmar นะครับ รองเท้าไม่ใส่นะครับ myanmar นะครับลูกนี้เสิร์ฟเกมหรือไปเกมไม่เกมเกมไม่เกมลูกนี้ เกมไม่เกมลูกนี้สิบสอง โอ้โห ซันแบ็กคืนมาได้นะครับผมตรงนี้ยังเปลี่ยนเสิร์ฟอยู่นะครับ เจ็ดต่อสิบสอง ชิด ได้ตั้งขึ้นลูกนี้ห่างตัว หยอดลูกนี้ตั้งขึ้น โอ้โหลูกนี้บาดติดเน็ตห่าง แปดสิบสอง
อ๋อแปดต่อสิบสอง
เจ้าถิ่นยังตามอยู่นะครับแปดสิบสองนะครับ เจ้าถิ่นตามครับแปดสิบสอง ตามพม่า ชิดนะโอ้ลูกนี้สวยงามมากครับลูกพีเน็ตครับเสิร์ฟพีเน็ตครับเจ้าถิ่นเสิร์ฟพีเน็ตได้สวยงามมากครับลูกนี้ เก้าต่อสิบสองรู้ว่าจะทันหรือเปล่านะครับเจ้าถิ่น เสิร์ฟความเข้ามาลูกนี้ด้วยหัวลูกนี้หน้าเน็ต สะบัดโอ้ ลงครับลูกนี้สะบัดด้วยหัวลูกค้าเขาหลากหลายมากนะครับ myanmar คนนี้ ดูลูกเสิร์ฟไม่ใส่รองเท้าชิด จะเกมหรือไม่เกมลูกนี้ โอ้ เสียนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับตรงนี้ แปดต่อสิบสองนะครับ เจ้าถิ่นได้เสิร์ฟครับ เสิร์ฟข้ามมาลูกนี้ตั้งด้วยหัวลูกเดียวลูกนี้ไปหน้าเน็ต โอ้ ลูกเดียวเนี่ยยกให้เขาเลยนะครับ อ่าพักครึ่งนะครับพักครึ่ง พัก พักหนึ่งนาที พัก เพื่อให้นักนักกีฬาไปดื่มน้ำดื่มน้ำเยี่ยวนะครับ อ่าพร้อมสู้แล้วครับเดี๋ยวเกมนะครับเกมหรือไม่เกมครับลูกนี้ เกมหรือไม่เกมครับลูกนี้ ชิปเบาๆโอ้โหลูกนี้ครับโอ game over นะครับพม่าชนะ ทีมเจ้าภาพเอื้ออาทรบางโฉลงไปด้วยสกอร์สิบสามต่อ ต่อแปดนะครับ ต่อเก้านะครับสิบสามต่อเก้านะครับนะ myanmar มาจากไหนเนี่ย myanmar อ่า myanmar มาจากไหนเนี่ยจากที่ไหนเนี่ย myanmar เนี่ย เออ ไปกินอะไรมาปาดแรงมากไปกินอะไรมาครับ โอ้โห โอ้โหสุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะก็ขอบคุณ ทีมงานขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับผมขอ
กระโดด
การถ่ายทอดเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ